สภาพไม้กับไม้เก่าเฮาเนาะครับ ที่เฮาได้ไป ปลาช่อน ในคลิปที่แล้วนะครับ มื้อนี้กลับมารุ่นปลานิลครับ เพราะว่าเห็นอยู่ครับมื้อนั้น เห็นเพิ่นลอยขึ้นลอยลงอยู่ครับแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ยิงเพราะว่า อากาศบ่เปิดนะครับมันครึ้มครับ แนมบ่เห็นปลาถนัดครับแนมเห็นบ่ชัด ก็เลยบ่ได้ยิงกัน แต่ว่าเห็นปลาช่อนเข้ามาก็ยิงปลาช่อนก่อน ฝนมาครับบาดที่นี้ฝนมืดมา พอดีกลับถึงบ้านก็พอดีฝนนำเลยครับมื้อนั้น เกือบเปียกครับ ตกอย่างแรงเลยครับแต่ว่า สภาพน้ำก็คือเก่าครับยังบ่ขึ้นอยู่ครับ ไปครับไปนั่งรุ่นกันมื้อนี้ ว่าเพิ่นสิผ่านเข้ามาอีกบ่ปลานิลครับ บ่เห็นปลานิลมาโดนแล้วครับบ่ได้แต้มปลานิลมาโดนแล้ว มื้อนี้ว่าเสียมาเอาแต้มปลานิลครับ เทียมันได้เนาะได้ปลายังก็เอาแล้วว่าครับบ่แม่นแต่ปลานิลดอก <laughs> เอาทุกปลาแล้วครับที่ผ่านก็มาให้เห็นเนาะ ไปครับไปลุ้นน้ำกันมาที่นี่ว่าที่ใดบ่ครับปลานิลมื้อนี้ ไปเลยครับ โอ้ รุ่นอย่างเต็มที่ยิงบ่ถึงเลย จะเสียดายจัง ก็เป็นสีเนาะมัน จะดูครับพี่น้องจะดูเขามาครับไอ้ลายครับ รอจังหวะก่อนครับ จังหวะเลขนี้บ่ถนัดครับมึง น้อมแนวเดียวเลยครับ อุ้ยบ่โดนครับดอกนี่ ใจห่อนครับปลาอยู่ลึก ว่ามันกำลังสิไปเนาะ อู้เสียดายยังครับ ไอ้ไล่ประมาณโลนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยหมุนติ้วเลยครับดอกนี้ โอ้เห็นหมุนติ้วติ้วเลยครับ โดนครับ ปลานิลครับใส่งามเลยครับ โอ้อยู่แล้วครับตอนนี้ใช้เต็มที่เลยครับ มองนี้ฮะมองตั้งกล้องยากครับ อุ้ย ไฟบึมๆนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เขามาพี่แล้วครับผม ห้องอากาศขึ้นครับ ป่าดึงไปครับ แล้วถืออยู่ครับหมุนติ้วครับตอนนี้ตอนยิ่งเห็นติ้วครับ โอ้ย ตั้งกล้องใส่เนาะ <laughs> มืออยู่ว่างครับจังหวะดึงปลาก็มีปล่อยปลาเลียนไปอยู่นี่ เดี๋ยวเอาบ้างดีๆก่อน ขาดขานี่แหละ คนงบหน่อยนะครับเนาะช่องน้อยงบหน่อย <laughs> ว่าท่านมีงบอยู่ครับ กำลังหางบอยู่ครับ อึ๊บ อู้ตายครับ ของป้านี้แล้วครับ เช้าเลยครับดอกนี้อู้ โอ้ หลังจากที่ลำมาสองนัด มาถือจักบาทครับมาถือนัดนี้ครับ ผมว่าผมลงไปทางล่างให้เขาแล้วครับเพราะกงใหม่มันหน่อยนะครับใหม่ตัวนี้ จังหวะมันยากจังหวะมันบ่หายครับ ไปเบิ่งทางล่างกันเลยครับบัดนี้ขออนุญาตลงกงใหม่ครับ นี่เลยครับกงใหม่ <laughs> มันกกบ่เต็งไงครับนี่ โอ้ย ลงมาแต่ละบาทนี่เสียวกันอย่างนี้ครับไปครับเจอกันทางล่างหมดแล้ว ผมว่ามันสิง่ายกว่าอยู่นี่เนาะ มาลุ้นกันครับบัดนี้ ว่ายังมีโตอยู่บ่ เดี๋ยวตอนผมดึงก่อนที่ลงมา ดินอยู่ครับเสือก ไปครับ น้ำมันลึกครับไม้นี่บ่กล้าลง <laughs> พอลงเป็นงวดที่แล้วเกือบบ่รอดครับไงอย่างนี้ ธรรมดาแล้วครับ ใส่ ถามกว่าอยู่ดอกครับเบิ้งแล้ว จะดูกัดหาง มาเบิ่งกันใกล้ๆครับบัดทีนี้ โอ้ย รุ่นชิบหายเลยครับมื้อนี้ใส่สองแต้มครับ ใส่สองนัดครับก่อนยิงตัวนี้ครับ ยิงสองบาทบ่ถือครับยิงปลานิลตัวหนึ่งครับชะโดตัวหนึ่งครับบ่ถือ อยู่ในน้ำลึกๆครับ การอดไปเป็นศอกครับ ยังเกือบบ่ถือครับ ถือหลัง ไปครับขออนุญาตเก็บปลาจะเข้าครับ จังไปลุ่นแต้มสองกันต่อครับฮานมีเนาะ ขันฝนมามาไล่สักวันนะครับช่วงนี้ ฝนหลายแห้งครับ สภาพไม้ครับ แก่มือได้สำเร็จแล้วครับหลังจากที่เราเห็นมือนั้นเราบ่ได้ยิงเนาะ มือนี้ก็เลยมาซ้ำอีกครับเพราะว่ามือนั้นผมยิงปลาช่อนไป แล้วก็ฝนมาแล้วก็ได้กลับบ้านเลย กลับมาแก่มือปลานิลตัวนี้ครับผมว่าเห็นมันลอยอยู่ครับบ่ได้ไปยิง โอ้ เอาครับเก็บปลาจะเข้าครับพอกันทั้งต้นไม้เลยครับ เพิดมันแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ได้มาแต้มหนึ่งครับ ใส่กะ ประมาณ ใส่อยู่ที่ กล่องซุ่มครับ สามโลครึ่งครับสามโลหกขีดประมาณนั้นครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ สามโลกว่า เห็นแต่หลายมือแล้วครับตั้งแต่มือยิ่ง ปลาคอมันแล้วครับ อากาศเป็นบ่เปิดครับมือนี้ มือนั้น ก็เลยบ่ได้ยิง ฝนมาไล่พร้อมครับก็เลย ได้กลับบ้านก่อน ก็ฝากไว้นะครับผม ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้นั่นเลยครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ